เขาโบกมืออย่างนี้เขาก็เลยเอามือล้วงเข้าไปในรถที่ผมขับมานี่แหละ
ครับ
ครับขับมาก็ล้วงไปว่าเขาโบกมืออย่างนี้ไอ้เราก็
อื ม
ไม่เป็นไรเขาว่างี้ <laughs> เมื่อคืนนะเมื่อคืนแต่ไม่เห็นเลขนะ
บุ ทะเบียนรถอาจารย์เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
ทะเบียนรถอาจารย์แล้ว
เอ๊ะทะเบียนรถอะไรเนาะเนี่ยเนาะ
936
5936
5936
ค่ะ
อาจารย์ลองเขียนไว้ข้างหลังเผื่อเป็น
5936 <laughs>
ถูกวันนี้ใครจะไปรู้เนาะ
อ๋อ
เลขประจำวันเนี่ย
5906เอ้ย 5936
5936 หนู
อันนี้ทะเบียนรถเฉยๆครับ
เป็น
หนูจำแม่นมากเลย
ทะเบียนรถด้วยนะครับเป็นทะเบียน
ครับ
ทะเบียนของอาจารย์
รถเฉยๆนะครับ
5936นี่ทะเบียนรถอันนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อาจารย์เขาขับรถได้แล้วก็ไปไหนได้
ทะเบียนรถ ครับอันนี้ก็ ไปซื้อลอตเตอรี่เอาครับ นั่นแหละ
เพื่อสรุป
สี่ตัวเนอะอาจารย์เนาะ
ครับนั่นแหละก็
อันนี้ทะเบียนรถ 5936
ครับก็รอสรุ
5936
ปครับรอสรุปอย่างเดียวครับ
ค่ะ
นั่นแหละแน่นอนสรุปนะมันจะได้น้อยหาง
ทะเบียนรถ
ค่ะ
อันนี้คือฝัน
ครับ นะอันนี้เลขฝันว่าเขาไปล้วงในรถนะหน้านะครับล้วงไปก็โบกมืออย่างนี้โบกมือใส่
ลงในรถ ปกติไปลงในไฮเอาเลขอันนี้ไปลงในรถนะก็เลย
อืม
ครับในรถครับ
เอาทะเบียนรถไปก่อน
ทะเบียนรถอันนี้
นะครับ
ทะเบียนรถที่ขับมาครับนั่นแหละ ก็ไปพิจารณาดู
รถก็ข้างหลังก็มีรูปหลวงปู่สวงด้วยนะคะ
ครับมีครับมีรูปหลวงปู่สวงอยู่นั่น
เสื้อใส่ก็มีหลวงปู่สวงนั่นเอง
ครับใส่แค่ปู่สวง
ใส่ทั้งอาจารย์ทั้งแม่ด้วย
อ๋อ
ครับ
ใส่
สายหลวงปู่สวง
ไปไหนจะใส่หลวงปู่สวงอย่างเดียว
รู้เลยนะคะว่าเดินตามรอยหลวงปู่สวงนะคะ
ครับดูเลย ครับ นั่นแหละ จะไปทุกที่นะครับ
พอดีไม่ได้ว่าจะตามไปที่บ้านพอดีอาจารย์มาที่
มาที่นี่
สถานที่หลวงปู่สวงเหมือนเดิมมากระท่อมหลวงปู่เลยนี่
ครับ ก็ถ้ำท่านก็อยู่ด้านบนนะมั้งสมัยก่อนเคยมาอยู่ครับถ้ำนี้เคยมา แต่ก็จำไม่ได้แล้วเพราะนานแล้วก็เดินลัดไปนู่นไปบ้านรุนไปนู่น ครับสมัยก่อนลัดตามตะเข็บชายแดนนะสมัย
อืม ค่ะ
รู้ระเบิดเยอะแต่ก่อนครับแถวนี้ระเบิดเยอะทุกวันนี้ก็ยังอยู่มั้งผม
ครับ
<laughs> ยิงกันตุ้มตามตุ้มตามอยู่
ค่ะ
9 8 0 1ครับ ผมจะมาจับคู่ให้นะอันนี้เป็นคร่าวๆ
ครับ ใครอยากจับนอกอาจารย์ก็ได้เด้อเพราะเลขหลักมีแล้ว
ครับ
ผมเบิ้ลมาอีกแล้วบอกอาจารย์
ฮะ
ไม่มีเบิ้ลที่ไหน
โอ้
ไม่มีแล้วครับเบิร์ ครับจะมาจับคร่าวๆให้ครับจับคร่าวๆให้ อันนี้เป็นตัวมาครับนี่เป็นตัวที่จะผ่านครับเป็นตัวจะผ่าน ถ้าเลขวิ่งก็คือเขาก็จะชอบตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวที่จะมา ครับที่ตัวที่จะมาก็มาจับมาเสริมก็ใส่หนึ่งเข้าไปครับ
อืม 179อ่ะอาจารย์เอามา
นี่ครับ ครับผม อันนี้เป็นเลข
อันนี้สู
โชว์เลย
ครับสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณ
ตรนี้เคยประกวด
ครับ
ชนะ
ครับเนี่ยนะก็เหมือนที่แล้วจะให้658ไปเนี่ยนะ
อ๋อ
678นั่นนะเลขชุดเดียวกันนะครับเลขคำนวณคือเลขนี้มันต้องผ่านครับต้องผ่านแล้วงวดนี้ต้องผ่านทุกอาจารย์เนี่ยถ้าไม่มีในนี้ก็ ต้องมีในนี้ครับตัวอาจารย์ที่ให้เนี่ยต้องมีงวดนี้
ต้องมีงวดนี้ต้องมี
ครับ
779801
ครับใช่ครับ
ค่ะ และอาจารย์จับให้3 ตัวก็คือ179กับ 180
นั่นนะ ครับ ครับ ครับนั่นแหละเลขที่จับงวดนี้สองตัว แต่ก็รอเลขนิมิต
ค่ะ
อย่าเพิ่งซื้อครับถ้าเลขนิมิตไม่เข้าตัวนี้ไม่ต้องซื้อเรามาเปลี่ยนใหม่ครับมาเปลี่ยนใหม่
ค่ะ อืม
แต่เลขมันมีเลยแหละเลขในนี้ต้องออกแน่นอน
ค่ะ
ถ้ามีสองตัวก็สามตัวหรือหนึ่งตัว ทีนี้ถ้าเลขนิมิตเลขฝันไม่เข้าสามตัวนี้ก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนมาจับหลักใหม่
จับ
ค่ะ
จับเอาเลขนิมิตมาผสม
รังไหม
จ้ะ
ครับเอาเลขทำนั่งขอปู่ขอเจ้าที่เจ้าทาง บางทีก็มาบอกว่าตัวนี้ไม่ออกให้จับหลักใหม่เราก็มาจับหลักใหม่ครับจับหลักใหม่อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆเป็นแนวทางที่ดึงหลักสูตร
ค่ะ
เข้ามาครับ
ก็ต้องรอโค้งสุดท้ายอาจารย์จะไปให้ปูเยี่ยมให้อีก
ครับครับร
รอให้ผู้หญิง
อให้ มาเขียนให้ครับให้คนเดิมมาเขียนให้
คนเดิมมาเขียนให้อีก
รอคนเดิมมาเขียนให้
จะตามอาจารย์ตลอดไหมคนที่ว่าเนี่ยก็เป็นอะไรเป็น
สองงวดเนี่ย
ทรงงวดแล้วงวด
ครับก็เจ้าที่เจ้าทางหรือสงสัยจะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เลยนะ
อ๋อ
เป็นอะไร
อืม
เป็น
ที่เรียกว่าผู้จัดหาไอ้
นางฟ้าเป็น บริวารหลวงปู่บ่
นาบริวาร
แก่ไหมคะอาจารย์
ก็ไม่แก่เท่าไหร่ครับไม่แก่ดูถ้าลักษณะของคนเราก็อยู่ประมาณสัก50
เท พธิดา
กว่า ครับ 50
อืม
จะเป็นจะผีก็ไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์หรือไม่ใช่เป็นเทพไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ จะคนเดียวกันกับที่ช่วงที่หลวงปู่สวงให้มาเฝ้าสายเปลใจมนช่วงนั้นเนี่ย นั่นนะคนนั้นน่ะพอมาเฝ้าสายเปลจนหายดีก็หลวงปู่ส่งให้มาเฝ้า
อ๋อ
อืม
สายเปลมาดูรักษาพอ 2-3 อาทิตย์เขาก็กลับไปนั่นนะคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
ครับคนเดียวกันที่หลวงปู่ส่งมา นี่ก็เหมือนกันครับส่งมาเหมือนกัน
ส่งมาบอกเลขนี้
ครับแต่เมื่อคืนก็นิมิตอยู่แต่นิมิตไม่ใช่เลขนะ
ครับ
นิมิตว่า ตัวเก่งผมก็นี่แหละตัวนี้แหละยืนนี่แหละ ในสูตรมันนะ นั่นแหละ7 กับ 8ตัวยืนแล้วก็ตัวรองมันก็คือ0 กับ 1 ครับนั่นแหละตัวรองมัน
0 กับ 1 อ๋อ
ครับแต่ถึงเอามาประกบ ใส่เอาครับนั่นแหละ
ค่ะ
ได้ก่อนใครเลยครับอ่ะ
อันนี้ก็คือสูตรคำนวณเนาะของอาจารย์นะคะ
ครับ ครับสูตรคำนวณเลขสมาธิยัง
ค่ะ
เลข
เลข
เลขยัง
สมาธิ
ออกปุ๊บคำนวณได้ปั๊บเลยนะคะ
ได้เลยครับได้เลย
ครับอ่ะต้องรอลุ้นเลข โค้งสุดท้ายกับอาจารย์อาจารย์ยังไม่ไปไหนง่ายแล้วก็ตามตลอดเลยครับ
ยังครับยังอยู่เดี๋ยวไปโน่นอีกเลย <laughs> ไปที่อะไรนะ
ค่ะ
กระท่อมนู่นนะไอ้
ตำหนักของช่างจรวด
ก็ตำหนัก ช่างจรวดตำหนักปู่องค์ดำเซนสิริจันทรา
ครับนั่นนะ ครับได้เดี๋ยวจะไปให้ท่านเหยียบให้อีกเผื่อ
ค่ะ เหยียบอยู่มัดเลยเนาะอาจารย์
เหยียบอยู่เลย
ค่ะ
นะ
แน่นอนอาจารย์นะ
เหยียบอยู่แล้วก็เห็นโอ้มีแต่เลข4เนาะมันลอยเต็มไปหมดก็ว่าเอ๊ะมันจะเบิ้ลเด้อเลข44นี่มันก็เบิ้ลจริงๆล่าง
ค่ะ
ครับที่นี่ก็มีตำหนักปู่องค์ดำเหมือนกันอาจารย์ที่นี่เหมือนกันเลย
อ๋อครับผม
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเนี่ย
นั่นนะ
ครับมีปู่องค์ดำอยู่แสดงว่าปู่เรียกให้มาที่นี่ไม่ต้อง
นาดูก่อนเดี๋ยวรออันนู้นแหละครับใกล้ๆ ใกล้ๆจะรอเลขนิมิตเลขฝันเลขนั่งเลขสมาธิเผื่อเข้าตัวไหนเดี๋ยวจะจับอีกทีนึง
กลับให้ไม่ต้องเยอะ
ครับอันนี้ก็เอาไปดูก่อนครับไปฝันก่อน
เอาไปฝันก่อนเผื่อใครชอบประจันเนาะ
ครับฝันก่อน ใช่ครับ
ค่ะ
นั่นแหละแต่
เต็ม
เลขสูตรเนี่ยมันมาแล้วล่ะ7กับ8งวดนี้แล้วก็รอง0กับ1
อืม
7กับ 8รอง
ครับ
ค่ะ
0กับ1ครับงวดนี้
ถ้าใครไม่ชอบเลขสูตรก็เลขฝันอาจารย์เมื่อกี้นี้ขับไปล้วงรถ
ไปเนาะ